นี่คือเชียงใหม่ เราจะเดินสามสันเขาระหว่างสองฝั่ง ทีเนี้ยในการเดินป่าใช่ว่า เดินเพื่อสนุกอย่างเดียว เพื่อศึกษาด้วย เราจะได้รู้ว่า อัน พืชอันไหนเป็นพิษพืชอันไหนเป็นอาหารอันนี้คือเบื้องต้น นะครับ สิ่งที่จะพานักเรียนไปวันนี้ ก็ไม่ได้แปลว่าลุงเนี่ยรู้ทั้งหมด แต่ว่าลูก นักเรียนอยากรู้อะไรให้ถ่ายที่ใบหรือดอกหรือ ลักษณะของต้นหญ้านั้นๆที่นักเรียนอยากรู้แล้วก็เดี๋ยวนี้ ง่าย กลับไปถามลุงปูได้เลย ใช่ไหมครับ ใช่ไหมแล้วในระหว่างทางเนี่ยนักเรียนสงสัย อันไหนหรือเห็นอะไรให้ถามได้นะ แต่ต้องบอกว่าลุงเองก็ไม่ได้รู้ไปทุกเรื่อง นะครับก็ อยากให้นักเรียนถามว่าส่วนไหนเป็นอาหารส่วนไหนเป็นพิษ ซึ่ง มันจะเป็นประโยชน์ต่อในการดำรงชีวิตในป่า ในอนาคตของนักเรียน อย่างเช่นในวิกฤตที่ผ่านมา ในวิกฤตโควิดถ้านักเรียนใช้ชีวิตในป่าเป็น ต่อให้มี10วิกฤตก็ไม่กระทบนักเรียนเลย นะฮะขอให้ตั้งใจ ที่จะศึกษานะครับ เตรียมพร้อมหรือยังครับ สิ่งที่ลืมไม่ได้คือ น้ำวันนี้ที่เส้นทางเราเดินเนี่ยจะไม่มีน้ำเลย เพราะฉะนั้นเรามีน้ำอยู่2ขวดเนี่ย เวลานักเรียนหิวน้ำก็อย่าไปกินให้อิ่มให้ถ้ากินอิ่มแล้วเนี่ยจะมีผลกระทบต่อร่างกายเราคือหนัก ที่ท้องมันอิ่มมากเกินไปเนี่ยมันจะเดินไม่ไหว ให้จิบเวลาหิว นะครับ
Enjoy ขณะนี้เด็กๆก็เริ่มเดินเข้าป่าแล้วนะคะ เส้นทางของเราก็จะตั้งแต่ บริเวณ ดอยช้าง ดอยวาวีแยก ระหว่าง2ดอยค่ะ ไปยังดอยล้านนะคะ ระยะทางร่วมประมาณ 6 กิโลค่ะ ก็เด็กๆก็จะเตรียมอาหารกลางวันไปเองด้วย ในระหว่างทางวันนี้ลมดี <laughs> ลมแรงมาก อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ ตอนนี้จะอยู่ประมาณ 12 องศา ดังที่เห็นตอนนี้ค่ะ นาเดียแนบท้ายอยู่ข้างหลังค่ะ และในระหว่างทางผู้ปกครองก็จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ สภาพในป่านะคะ เรื่องต้นไม้ดอกไม้ อะไรที่เป็นพิษอะไรกินได้กินไม่ได้ เพื่อเป็นความรู้เด็กๆ
เชียงใหม่ นะเราจะเดินระหว่างสันเขาสองฝากกันนะครับ ให้ถามได้ ว่าที่เราเห็นที่ลำไป หมู่บ้าน อยู่ในตัวอำเภอเมือง
ตอนนี้เราก็เดินร่วม 900 เมตรแล้วค่ะ ระยะทางก็ยังอีก 5 โลกับอีก 5.1 โลค่ะ ก็ยังอีกยาวไกล ระหว่างทางก็จะมีขวากหนามเยอะพอควร ก็จะมีพื้นที่ชื้นบ้าง มีหนามขังบ้างนะคะ ตามธรรมชาติ ส่วนเป็นความโชคดีที่วันนี้เด็กไม่เจอฝน อากาศค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยค่ะ ดังที่เห็นค่ะ ลมดีมาก ค่ะ ยังไงเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันในคลิปหน้าค่ะ สู้ๆเด็กๆ ตอนนี้เราประมาณ 2 โลกว่าแล้วค่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวกัน
เข้มแข็งนะ
อันนี้เราอยู่ดอยอะไรคะพี่
กึ่งกลางของดอยล้านนะ
อ๋อ อันนี้กึ่งกลางดอยลานใช่ไหมคะ โอเค <laughs> นี่ดอยล้าน ดอยกึ่งกลางดอยล้านเด็กๆ คือเราจะต้องจบที่ดอยล้าน ตอนนี้ทางลงนะคะ ค่อนข้างที่จะชันมากๆค่ะ แต่เด็กก็จะมีกลัวๆกันเป็นระยะ นี่คือบรรยากาศรอบๆค่ะ โอ้โห เกือบหมวกจะปลิวค่ะ แต่ละคน สุดยอดมากเด็กเก่งกันมากเลยค่ะ คือทางค่อนข้างชันมากเลยนะคะ ข้างล่างนี่คือเป็นเนิน เป็นเราอยู่ตรงจุดสูงสุดของดอยล้าน แล้วก็เรากำลังจะ ลงไปข้างล่างเพื่อที่จะแวะกินอาหารกลางวัน เป็นกำลังใจให้เด็กๆด้วยนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะ1 โลไหมคะคุณพ่อ เด็กๆใครๆบอก เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม จะถอดใจหลายครั้งแล้วค่ะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้ ตอนนี้เด็กๆกำลังลงล่างดอยล้านแล้วนะคะ นี่คือความชันค่ะ ถ่ายได้ไม่หมดแน่นอนค่ะ นู่นเลยค่ะ คือที่เราจะต้องไป แต่วิววันนี้สวยมากค่ะ นี่คือวิวรอบข้างค่ะ อากาศดีมาก โอเค ขณะนี้เวลา 15:30 น.นะคะ วันนี้เราเจอฝนนิดนึงค่ะ โชคดีว่ามันมีแค่ประมาณสักนาที2นาทีค่ะ โอเค เด็กๆกำลังลงด้วยความยากลำบากค่ะ เป็นกำลังใจทุกคนด้วยนะคะ
การพระราชดำริ ที่ผ่าน กรมวิชาการมา ผ่านกรมวิชาการ ในโครงการ ปลูกพืชทดแทนฝิ่น ทดแทนพืชเศรษฐกิจ ตรงจุดที่นักเรียนยืนอยู่เนี่ย เมื่อครั้ง 2531 พระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์แล้วก็พระท่าน นายกรัฐมนตรี มหาเทที่มาเลเซียได้มาทำพิธีเผาฝิ่นตรงที่ เรายืนอยู่ตรงที่เรายืน ครับอันนี้เลย เป็น พืชทดแทนฝิ่นตอนนี้ฝนตกก็ แก๊สซึ่งอยู่ข้างล่างเราจะชี้ให้ดูตู้อบแก๊สนี่100 ชั่วโมงในขั้นแรก คือไล่ อบไล่ความชื้น นะฮะแล้วก็เอามาเก็บไว้แล้วก็ทยอยอบเพราะว่ามันเยอะ ปีนี้เรามี120 ตัน 120 ตัน ส่งออกไปแล้วส่วนหนึ่ง ปีนี้ส่งออกน้อยทุกปีเนี่ยเราจะส่งออกประมาณ 80% ในประเทศไทยเราเนี่ยเรามีลูกค้าอยู่ตามสนามบินร้านขายเครื่อง ขายของฝากอย่างเช่นถ้าเชียงรายก็แถวหอนาฬิกามีสุจินหมูยอ มี ร้านวันนา น่าจะเป็น ของฝาก ในสนามบินมีทุกที่ในประเทศไทย นะครับ ลูกค้าเรา แล้วก็ในท็อปเซ็นทรัลทั่วภาคเหนือ ในท็อปเซ็นทรัลทั่วภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นถ่านเป็นน้ำมันเป็น เมล็ดมะคาเดเมีย แล้วก็ ร้านเบเกอรี่นี่ก็เป็นลูกค้าเราเกือบทั่วประเทศ โกดังใหญ่นั้นเป็นห้องอัด ถ่านเป็นห้องอัดถ่าน ที่เราใช้อยู่เมื่อคืน ที่เราใช้อยู่เมื่อคืนคือห้องอัดถ่านตรงนี้ ส่วน หลัง โกดังหลังนี้คือ ตู้อบแก๊ส ซึ่ง เมื่อเช้าที่เราซื้อไปเนี่ย ผ่านมาแล้ว3 ครั้ง แล้วก็ผ่านมาแล้ว325 ชั่วโมง ครั้งละ100 ชั่วโมง แล้วก็แล้วแต่ไซส์แล้วแต่ขนาด ที่เห็นรอยผ่าใช่ไหมก็จะผ่าด้วยเครื่องนี้ คือใช้ระบบลม โยกข้างละ4 เมตร สองข้างก็จะเป็น8 เมตรโยกไปโยกมา ใช้เครื่องนี้ผ่านะ เดี๋ยวเชิญพวกเรา อธิบายให้แก่พวกเราว่า อะไรคืออาหารอะไรคือพิษใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นอาหารถูกต้องไหมครับ ส่วนใหญ่เป็นอาหาร เพราะฉะนั้นในหลายๆวิกฤตอย่างตัวอย่างอย่างดีเลยเช่นวิกฤตโควิดที่ผ่านมาแล้วยังไม่ผ่านไป ถ้าเราพึ่งธรรมชาติเนี่ยเราจะ ไม่มีคำว่าวิกฤตใดๆเลย หรือต่อให้มี10วิกฤตต่อให้มีสงคราม ในบ้านเราเราก็ยัง พึ่งพาธรรมชาติได้อย่าง สมบูรณ์ถ้าเราเรียนรู้นะครับเบื้องต้นเมื่อวานนักเรียนได้ เรียนรู้ไปแล้วเป็นเบื้องต้น แต่ครั้งต่อไป นักเรียนคงจะได้รู้ว่า ใช้ชีวิตใน
ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ ขอขอบคุณคุณลุงที่มาให้ คำแนะนำความช่วยเหลือและพาเราไปเดินป่าทริปนี้หนูคิดว่าเป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะ
เป็นทริปที่เริ่มต้นที่ดีมาก
เป็น ดีมากค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องสาด้วย ที่พามา กินแมคคาเดเมียแบบนี้ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ
เรื่องเล็กคือเจสู้ๆ อ้าวสาลี่อะ โอ้โหในลงเทมาก